ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องพังเพชรมณี วันนี้สิพาแม่เพชรไปลงน้ำค่ะ
ไอ้นิ่ม
กำลังออกจากบ้าน
ยัง นิ่มร้อนนิ่มนั่นนิ่ม ลงน้ำไปยังไป ย่างก่อนพร้อมกันไปพร้อมกัน หอดแห้งปวดไปอาบน้ำก่อน
ฮ้อนมื้อนี้สิไปลงสระการบินไทยค่ะ พ่อใหญ่สิพาไปลงสระ
ไปยัง ไปยังนิ่ม
น้ำสระการบินไทย
หนีไปต้องไปนอนหนีนอนในเผาบ้าน
เบิ่งช้างเล่นน้ำกันเนาะค่ะเนาะ สระการบินไทยไปลงน้ำเย็นๆสำบายสำบาย
มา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  มา
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งอยู่สระการบินไทยเนาะค่ะนั่งยางออกจากบ้าน ค่ะกำลังยางถึงหอดสระแล้วค่ะ แม่เพชรมณี บักนิ่มกับมานำเจ้านิ่ม คนเดิม ที่มาลงอาบน้ำให้มันเย็นๆอากาศมันร้อนอยู่ค่ะ
สวัสดีครับครับครับ ดีแดกอีก
ฉี่แตกระบาดนี่มาลงน้ำฉี่แตก
โอ้ยหอดน้ำได้ดีแดกเลย เฮ้ย เห็นน้ำมูไร เสียอีบุญ
มื้อนี้สิพามาลงน้ำอาบน้ำสระ พ่อใหญ่ อากาศมันร้อน ก็ลงเป็นบางมือ บางมือก็บ่ได้ลง มือก็อาบน้ำสายยาง ไปตามตูดไปดู ตามดากไปเบิ่ง สร้างเล่นน้ำ ก็อยู่ริมสระก็มีอยู่หลายตัวอยู่ฝั่งทั้งพุ่นแต่บ่เห็นค่ะ มันอยู่ไกลอยู่ หมาก็อยากลงเล่นน้ำรับสั่งห้องกิ้งกิ้งกิ้งเนาะ เล่นห้ามแห้งไปหน่อยหนึ่ง เห็นหัวเลยหัวปูแล้ว เย็นสบาย <laughs> สิเฮ็ดให้คนตกแต่พ่อใหญ่เราบ่ตก เรา ชินแล้ว เห็นหมู่ ถือกินหมู่ในฟังสาก็เลย ออกเสียง ขึ้นมาแล้ว หมาก็ดีใจ พี่นิ่มมามามา
นิ่ม หากันอยู่ในบัดนี้ ตั้งกระทามา
สร้างขามา วันนี้ก็สิกลับบ้านละค่ะ เอาไปลาม ไว้ในบ้าน คือเก่า ก็อากาศร้อนแน่อยู่ค่ะก็เลยเอามาลงน้ำเป็นบางมื้อ
รักผมมองไม่ใช่สุกนะนี่ ผมมองจักหน่วยให้ทางเด้อผู้สุก
ลักมะม่วงว่าสัน มาลงน้ำจะได้มาลักมะม่วง
เย็ด
มาเล่นน้ำสระการบินไทย แม่เพชรมาเล่นน้ำสระการบินไทย
ดังไว้วันนี้ จ้าก่อน
มาลักมะม่วงพ่อใหญ่สุก
สมัยสุกอยู่เอาวันนี้ก่อนวันนี้ก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
อีก
เด้อค่ะ
อีก ดัง ดัง
ก็
โอ้ยดังเลย
ขอสวัสดี
เอาวันนี้จ้าเร็ว
พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนที่รับฟังรับชมกัน ค่ะช่องพังเพชรมณีเนาะค่ะ
อีก จ้าอีก จ้าเร็ว
ก็ขอ
ดัง
จบคลิปไว้แค่ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ